พิธิวัฒน์อ้าวเล่นสูตรครับให้สารัตสารัตจับไม่ดีสารัตเปิดลูกนี้แล้วโอ้โห
โอ้
แม่สลาวุธครับแทบจะยืนติดเส้นแต่ว่ายังไม่เคลียร์โดนมงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้สาวออกไปจังหวะแรกสลาวุธโวยเพื่อนเลยครับ ไปยืนอะไรกันครับสุดท้ายนี่ครับ Andres Tunez ครับประตูแรกในซีซั่นนี้ของเขามาแล้วครับแล้วคนแอสซิสต์ครับอีลาฟานครับเจ็บด้วย
โอ้กองหลังประสานงานกันครับตรงนี้ พูดแต่ว่าตั้งแต่แรกของสารัชแล้วครับที่ตักเข้าไปแล้วสราวุธอินแป้นช่วยมาได้ทีนึงครับแต่ว่าเคลียร์ไม่ขาดครับ โอ้สีเหลืองเมื่อสักครู่นึกว่าสรานนท์ไปแท็กมือไม่ใช่ครับกิติพงษ์มายังไงครับ
เนี่ยครับจะโดนตั้งแต่จังหวะนี้แล้วนะครับแต่ว่าสลาวุธเคลียร์ไปทิ้งไปครับแล้วดูครับ โอ้โห นี่ครับสลาวุธก็โวยเพื่อน
ศิวกรครับจังหวะที่จะเคลียร์ดาบสองตรงนี้โหม่งแล้วไปเข้าทางของอิรฟานโหม่งตั้งกลับมาแล้วตุนเยสครับ คือมันเป็นตุนเยสเนี่ยนะครับที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับลูกศีรษะลูกกลางอากาศ แล้วก็ไม่ล้ำแน่นอนเพราะว่าตัวสุดท้ายที่ห้อยอยู่มีสราวุธแป้นที่อยู่ตรงเส้นแล้วก็ขยับขึ้นมาก็เป็นสรานนท์นะครับ นั้นไม่ล้ำแน่นอน แล้วคนที่โหม่งก็คือ